สวัสดีครับ วันนี้องค์ความรู้ของคุณธนงศักดิ์นินน้อย เกษตรกรชาวสุพรรณบุรีนะครับ ผู้ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดประโยชน์และผลในเชิงประจักษ์อย่างไร ติดตามได้จากเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชนในรายการฟ้าห่มดินวันนี้ครับ
ผมเป็นคนอำเภอเดิมบางนางบวชประกอบอาชีพ เกษตรกร ผมเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าทอง มีปัญหาแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ทำนาข้าว ปัญหาของดินก็ จะเป็น ดินที่เป็นตะกันเล็กน้อย ประธาน ของวิสาหกิจได้รับรางวัลหญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประธาน เขาได้มาสอนเรื่องปลูกหญ้าแฝกว่าปลูกไปแล้วเนี่ยดียังไง เพื่อถ่ายทอดเป็นการต่อยอดขยายผลให้เกษตรกร ให้เกษตรกรได้นำมาปรับปรุง แล้วก็ใช้ใน ในครอบครัวของตัวเอง และได้ให้ขยายไป พื้นที่ข้างเคียง ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าทองได้นำแฝกมาต่อยอดให้มาปลูกในร่องสวนเพื่อไม่ให้ร่องสวนเนี่ยพัง และก็รากของหญ้าแฝกเนี่ย จะทำปรับสภาพน้ำให้ดีขึ้น พื้นดินเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงจะเป็นการร่วนซุยได้มากขึ้น จากแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นการแข็งกระด้างของของดิน ผลผลิต มะม่วงเนี่ยดีขึ้น ต้องขอขอบคุณ ภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะ บริษัทปตท.ที่เข้ามาสนับสนุน ชุมชน เพื่อนำหญ้าแฝกมาปลูกในพื้นที่ที่สำคัญต่อยอดมาจากศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่เก้าและที่สิบ ในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่สิบขอเป็นตัวแทนเกษตรกร ถวายพระพร ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอบคุณครับ
ความสุขและความยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างจากทั่วประเทศที่เกิดขึ้นจากการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะปตทมีส่วนร่วมในการสนับสนุนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน